น้องมิลินแม่นบ่ครับผม
กะ
น้องมิลินแม่นบ่ครับผม
ครับ
น้องบอกมาแล้ว
เออ คือได้ยินว่าหลุด
นี่ละ
หลุดปาก
น้องบอกมาแล้ว แต่เพิ่นว่า ให้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่จักใบแล้วมาเสี่ยงเบิ่งก่อน หรือว่า
บ่ทันได้ชัดเจน
แม่น บ่ทันได้ชัดเจน
แต่ว่าน้องหลุดปากแล้ว
หลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้ว โอ้ ใจสั่นเลย
เอ้า แย้มๆ
ให้เดาว่า ให้เดาว่า
จังใด
บัดนี้แนวทางของน้องมิลินว่าจังไดครับแอดกา
น้องมิลินแม่นบ่ครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมก็บ่ทันได้กล้าสอแอดใหม่ปานใด เพราะว่าเพิ่นว่าน้องบอกมาแล้ว
เออ คือได้ยินว่าหลุด
นี่ละ
หลุดปาก
น้องบอกมาแล้ว แต่เพิ่นว่า ให้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่จักใบแล้วมาเสี่ยงเบิ่งก่อน หรือว่า
บ่ทันได้ชัดเจน
แม่น บ่ทันได้ชัดเจน
แต่ว่าน้องหลุดปากแล้ว
หลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้ว โอ้ ใจสั่นเลย
เอ้า แย้มๆ
ให้เดาว่า ให้เดาว่า
จังใด เฮ้ย มีแปด
ผิดคือเก่า ผิดของพ่อ
แย้มได้บ่นี่ คือจังใด
นี่แหละครับ แย้มแล้ว
เออ แย้มตัวเดียว
ติดแปด
แม่น
แปด
น้องมิลินแม่นบ่ ครับ หลุดแล้ว
ครับผม เพราะว่า
มา
ได้ยินเมื่อวานนี่แวบเดียว ผมก็เลยฟ้าวกลับขึ้นมาบ้าน แล้วผมก็เลยมาคัดสูตร อ้าว แม่นแล้ว ก็เลยว่า รอฟังให้เพิ่นย้ำ
รอฟังว่าเพิ่นสิเว้าตัวเก่าบ่
แม่นครับ
แจ้งพี่น้องเอฟซีทางบ้านนำ
ให้รอใช่ไหม ของน้องมิลินกับแอดใหม่
รอก่อนครับผม รออีก
ประมาณกี่วันครับ
บ่เกิน 3 มื้อครับ
ไม่เกิน 3 วันนะครับ
ก็ติดไว้เด้อพี่น้อง
ลอตเตอรี่ออกปุ๊บ มันหยิบไปหยิบมาใบหนึ่งแล้วก็มาเสี่ยงกับเพิ่นฝันดีกันก็สิ
อ๋อ
แจ้ง
แจ้งให้เอฟซีทราบ
ตอนนี้ ตอนนี้คือรอลอตเตอรี่มาก่อน
เพราะว่าแอดใหม่เพิ่นฝันแม่น
อ๋อ แม่น
คันเพิ่นเสี่ยงตัวใดมัน เพิ่นเอาตัวเดียวเลย งวดก่อนนี่ 451 45 ตัวเดียวโคโล
โอ้
แต่เพิ่นเสียใจแฮง เพิ่นมาบนผิดโต เพิ่นเอาศูนย์ใส่ข้างหน้า โอ้ย เสียดายครับเพิ่นว่า จักสิไห้จักสิฮ้อง ก็เลยปลอบใจเพิ่นว่า
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ดีแล้วล่ะ บนผิดโต กันบนผิดโตจังก็เขาเลยว่า <laughs> จะผู้เบิ่งก็สิได้อยู่ครับ ได้ของเพิ่น
เพราะว่าแอดการ์ก็ย้ำมาแต่ใด ย้ำตลอดตั้งแต่หลังหวยออกงวดที่ผ่านมาเนาะ ครับ น้องมิลินนี่ แอดการ์ย้ำมาตลอดเลย
จับอยู่หน้าปูยกขึ้นสีเพิ่นว่า เสียงคือเสียงผู้ใหญ่
นั่นบ่ ไหนั่นบ่ ไหเหลืองๆ นั่นบ่
ไหสีเงินครับ จับมาลูกที่สองก็หา เพิ่นว่าชัดแจ๋วเลยงวดก่อน
สำหรับงวดนี้น้องมิลินเอ่ยปากมาแล้ว
แย้มมาแล้วครับ
แย้ม แอดการ์แย้มให้ตัวเดียวคือ 8
ครับผม
ตรงกันกับของแอดการ์พอดี
แม่นครับ
จ้ะ
แต่ว่ารอ
แต่ว่ารอก่อน
รอแอดใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับ
รอว่ามันสิชัดเจนบ่
ครับ
โอเค งวดวันที่ 1 ธันวาเด้อพี่น้อง
1 ธันวานะครับผม
8 ตัวเดียวเหมือนกัน
8 ตัวเดียวคือกันครับผม
ของน้องมิลินนะครับ
ครับ
รออีก 3 วันเด้อครับพี่น้อง
พิมพ์รอ
พี่น้องครับ เอาของแอดการ์ไปก่อน 8 คือกัน
8 คือกัน
มาตรงกันอีกแล้ว
มาตรงกัน คันน้องเขาปั้น ย้ำสุดท้ายหมู่อีจังก็เก่า
ฝันแม่นทั้ง
ร่วมพลัง
ทั้งครอบครัวกันนี่เนาะ
อันไม่เนี่ย
สิบ่ได้ใส่ฉายาร่วมพลังสร้างองค์ปู่บ่
ร่วมพลังอีหลีที่ฝันก็เกี่ยวกันไป
เอฟซีกับฝันเห็นน้องเขาปั้น บางคนฝันมาเด็กเขามาบ้านนี่
เออ
ฝัน
เพราะว่าตามคลิปแอดการ์นี่ แอดการ์ก็จะเว้าเกี่ยวกับ
เดียวแล้วก็หลุด
ตัวเลขตัวนี้อยู่ตลอดเลย
ครับผม
อ๋อ พี่น้องก็
ย่านบ่ได้
รอก่อนนะครับ
ในฝันมันก็ โอ้ย แม่บ่มีเงินซื้อ
ค่ะ
ฝันมาเห็นบ้านผม ปู่ศิลาสี่ ซื้อเอามันมา สี่ใส่บ้านเลขที่ 456
สี่ใส่บ้านเลย
ทับ 11
456 บ่ได้กลับเลย
ดังคัก เพิ่นถืกทั้งบนทั้งล่างพุ้นน่ะนะ
โอ้ย ผู้ใดสิบ่เอาเนาะ ปู่ศิลาเนาะ
แม่น สี่เลย สี่ใส่บ้านเลขที่เลย
ขอเบิ่งตัวเลขอีกสักครั้งนะครับ แล้วก็
ครับ
ของ
แล้วบ้านนี้คุณก็โทรมาว่า แม่ซื้อ 45 นี่แม่ฝันได้ปลาได้นั่น คันแม่ฝันเนี่ย เอาโลด โกยเอาอย่างเดียวโลดเฮาเพิ่นว่า เรียบร้อยเลย
เราเคยฝันแม่นพอ
เอาพี่น้องนี่ 8
มีแต่ผู้ฝันคักๆ
ยังบ่ชัดเจนปานใดนะครับ เอา 8 ตัวเดียวไปก่อน ทั้งน้องมิลินทั้งแอดการ์
จับน้องมิลินยกขึ้นฟ้าพุ่นเนาะ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น